มาเดี๋ยววันนี้เราจะมาให้ขนมแมวเลียกับน้องแมวกันนะครับ
แม่ไปหา
โอ้
สีฟ้าหน่อย ใช่
ใครอยู่กันมั่งเอ่ย อ่าเดี๋ยวออกเดี๋ยวออกเดี๋ยวออก
หยุดนะหยุดนะ
พี่ชี้
ระวังระเบิด
อืม นี่ ดู อัปเดตก่อนอัปเดตมีที่นอนใหม่เพิ่มขึ้นมาสามที่ครับนี่สามที่นอน
หาที่นอน
มอมแมมมอมแมม
ปาระเบิดอยู่ครับกำลังลุกกันอยู่
อุ้ย มอมแมมสะดุ้งเลยนะแมมนะ
กำลังลุกกันอยู่ใช่ไหมบิม
อืมแมมบอกเออแกล้งทำไมอ่ะแมมเล่นของเล่นเนี่ย เออชาโคเคียชาโคเคีย เคลียร์เคลียร์เคลียร์ทำเลย เคลียร์เอาตุ๊กตาเอาตุ๊กตา
นี่แม่จะสอนวิธีแป้ป้อนแมวเลียบีมบอกว่าแมวชอบกัดซองเขา
มา บีม เหรอ
นี่จะทำให้ดูยังไง
อ่ะบีมดู ให้แม่ทำให้ดูวิธีป้อนแมวเลียโอ้โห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 แม่
วิ่งมาเลย นี่นะ
แม่บีโดนลุมครับ
บีบนะเขาบีบแล้วไปปาก ไปปากไปปากทีละตัว
แล้วก็ตกพื้นจ๋อม
ไม่บางอันก็ไม่ตกนี้ไปปาก ไป
อ่า บีบไปปากแล้วดึงออกอ่า
เออไม่ทันได้กัดหรอกครับ
ใช่เคลื่อนย้ายไปเคลื่อนย้ายไปเรื่อยเข้าใจป่ะบีม
ครับ
อือหืออือหือโอ้โหโอ้โหกินกันใหญ่ครับแมวเลียแมวเลีย
ครับ ครับ อุ้ยสบะบอกว่าของบะล่าของบะล่า
อ่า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 ไปปากอ่ามาแล้วชาโคชาโคมา
โอ้โห ยาคูบอกมา
อ่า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 
ไป
นี่ถ้าไม่ให้แมวเลียกินชาโคไม่เคยมาหาคนนะ
ได้ยาคูไม่ค่อยชอบมา ไป
อ่ะให้บีมทำมั่ง
ไป
บีม บีบป้ายดึงออก
ได้ อ่า
อ่าอย่าอย่าเร็วเกินนี่อย่าเร็วเกินนี่เดี๋ยวเขาไม่ได้กินนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอ่านั่นแหละอ่าดึงออกด้วยดึงออกด้วยอย่าอย่าแช่อย่าแช่อย่าแช่ถ้าแช่จะโดนกัดอ่าแบบนั้นแหละ
เออ อ่า ต้องดึงออกด้วย
อ่าฟี่ฟี่ฟี่
อะไรอย่างนี้มึงตบปากพี่เลย
ฟี่บอกจากบีมบีมบีมจูจู
อ่าให้พี่นาวาบ้างจะได้แยกแมว
บีมอย่าแช่นะเดี๋ยวเขากัด อ่าอ่า
นาวา
อ่านาวาป้อนอ่าอันนี้
บีบแล้วก็ดึงออก
อ่าอ่า
ปลายปากเขาดึงออกเลยดิ
อ่า เออดึงออกด้วยดิอย่าแช่แช่เขากัดเลย
ถ้าไม่แช่เขากัด
อืม
เดี๋ยวรู้ให้รู้ให้รู้
เอา
นั่นแหละเดี๋ยวเขาก็เลีย
ฟี่เลอะจมูก
ไป
ฟี่เลียไม่ถึงหรอกติดจมูกเดี๋ยวตัวอื่นเลียให้
ไป ดึงออก โอ้ย
โอ้ดูชาโคสิไม่กลัวคนเลยทีเนี้ย แหม
ของพี่บอกว่าทำไมหน้าหนูอะ
เอาไม่เลย
นู่นของกินอยู่นู้นไม่มีที่แม่ไม่มี
หยุดหยุดหยุดครับหยุดตีหยุดตีเลีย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 
ดึงออกเลยดิถ้าไม่ดึงออกเขาก็กัดแต่ดิสองแต้มนะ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 
เป็นไงบีมแมวลุมเลยสองสี่หกเอ้ามอมแมม
แมวเขาไม่ค่อยมาหรอก
แมมไม่ไปกินกันเหรอ
เขาไม่ค่อยชอบแย่งกับใครแต่แต่เอาไปให้เขาเขากินนะถ้าป้ายเขาอะ
แมมไม่กินเหรอ เขากินกันแล้วไม่ไปกินแมวเลียเลยแมม แมวเปอะนี่ตัวนี้ไม่ไปกินนะ บีมลุกไปป้อนมอมแมมมั่งสงสารมอมแมมอ่ะนาวาป้อนมอมแมม
ป้อนให้
ดูสิมอมแมมจะกินไหม อ่ะนาวาป้อน
เดี๋ยวเขาก็เลีย
เขาดมดมกัน
มอมแมมไม่ค่อยไม่ค่อย
ดมกัน เลียขา
ไม่ค่อยชอบแย่งของกินจากคนอื่นมอมแมมอ่ะ
เลียขาไม่เลีย
ให้เขากินเยอะๆหน่อย เขาไม่อยากไปทะเลาะกับใครอ้าวล่นแล้ว พอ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 นะวาพอ
มีเขาเป็นอะไรอ่ะ
แมวเลียขา
นี่หกอยู่ที่นี่
ยังไม่หมดเลยนี่
ขา ใช้ขาเป็นอาวุธ
นี่
กินกันใหญ่กินกันใหญ่
ขาบีมนี่
ใครแล้วเลียขาบีมทำไมอ่ะ
เขาเขาหยดใส่ขา
เหรอจักรจีอะบีมบอกจักรจีจักรจี
ลิ้นเขาซ่า เอาหยดใส่หลังชาโค
เดี๋ยวก็โดนเลีย
เลยชาคู่เขาเหนื่อย
ชาโคแก้มป่องๆนั่นน่ะน่ะอยู่ที่บีมอะชาโคอะนะ
ขึ้นนะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ขึ้นตักเลยนะ
แหม ถ้าไม่มีของกินเนี่ยไม่เคยมาหาคนหรอกชาโค
โอ้ยอย่าตบครับ
เนี่ยบอกทำไมไม่มีใครป้อนเนี่ยเลย
อะ บีมป้อนจุนเนี่ยมั้ง
โอ้ยอย่าลืมครับอย่าลืม
มาแมมไอ้ป่ะ ไอ้ป่ะมาแมมฮะ
ยังไม่ค่อยกิน
เขากินไงตัวถึงผอม
ไม่มี skill ในการป้อนไงเด็กๆอ่ะ
อ่าให้แม่ป้อนด้วยอีกซองหนึ่ง
เจอแม่ป้อน โอ้ชาโคดูดิฉลาดนะ
ใช่ พอเห็นบีชิกซองไปเลยอันนั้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 นนะ
ใช้ค่ะ
ขอบคุณที่ทำความสะอาดให้นะ
นั่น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 
ชี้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 
บอกเอามาให้พี่กินเอามาให้
โอ้ยกินกันแบบสู้ตายเลยแมวเลียเนี่ย
หมดแล้ว
ใช่เขาชอบ
อือหือ
ตรงปากเลย
ขนาดพี่ยังไม่ไปไหนเลยอะคิดดูดิ อะเขาออกเลย
แล้วอะ
เนี่ยเนี่ยได้จับแค่ตอนนี้ละบีมชาโคอะ ทั้งหมดของกินนะบีมไม่ได้จับเขาหรอก
บีบหมดยางยางเนี่ยลูก
เอาไว้หมดเหรอ
ดูดิขนาดจูเนียร์จูเนียร์ยังไม่ไปไหนเลยอะ
ให้เนี่ยกินบ้าง
ไอ้จูเนียร์มันค่อยมาแย่งใครแล้ว
เนี่ยบอกรสนี้อร่อย ฟินกันไป
ป้อนปั๊บ
ไปไปมือหน่อย
เอ้าบีมแม่เขาเลียมือทำไมอ่ะ
ทำความสะอาด
เออ
อยากจะกระจี
ดู แมวเลียไปอยู่ที่มือชี้เนี่ยพี่ชี้ไงชูชี้ไง ชี้เลีย
ดูชาโคที่แหม
ยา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 
ชี้ชี้เลียแล้ว เดี๋ยวดูสิครับเวลาหมดของกินแล้วชาโคเขาจะให้เราจับไหม
ชาโคเกาะเลยเหรอ
เกาะเกาะเกาะ
หมดแล้ว
หมดแล้วครับมามาหาแรงอาหารมาหาแรงอาหารครับ
ไปละชาโคไปละ
ไม่ให้จับเลยบ้าไม่มือคุณไม่ถือแมวเลียเขาไม่ให้จับ เป็นไง ให้มีของกินนี่ไม่ยอมให้จับหรอกอืม พี่โจจูโจจู อืมไปแยกเขี้ยวทำไมอะ ทำอะไรครับตอนนี้
สปาขนครับสปาขน
สปาขนเหรอใครครับสปาใคร
เอาดูซูชินะซูชิชอบ
อ่ะซูชิอ่ะดูสิซูชิชอบ
ซูชินะพอแปรงให้นอนเลย
ไหนอะนอนไหมอะ
เนี่ย
ยังไม่นอนเลย
เนี่ยเตรียมแล้ว
นอนยังนอนยังอ่ะนอนแล้วนอนแล้วนอนแล้ว อ๋อพี่ชีชอบแปรงขน อืม
เราจะมีเสียงน้ำออกมา
ไหนนี่ที่ที่ชาร์จแบตด้วยเหรอ
ใช่
เป็นไงอะการทำงาน
เนี่ยมีน้ำพ่นออกมาเป็นไอ้น้ำเลย
เหรอ
นะ
แล้วทำไมต้องพ่นไอ้น้ำออกมา
เพื่อทำความสะอาดเขาไง
อ๋อเหมือนอาบ
แค่นี้
ใช
น้ำนี่เหรอเห่มือนเช็ดตัว
ใช่
แล้วดูนี่
เหมือนอาบน้ำอ่ะ
บีบเธอไปตรงนี้หน่อย
ขอสปาขนตัวเอง
โอ้ ต้องดึงออกมาดิขนเต็มเลยอ่ะโอ้เป็นแผ่นเลย
ได้
นี่แปรงไปรอบหนึ่งแล้วนะซูชิ
งั้นขอสปาบ้าง
อืม
กด นอนลองคาเฟ่ อ่าก็แปรง
นี่นะฟี่ฟี่ชอบนอนเลย
พี่ก็ชอบอ่ะแปรงไป
ฟี่ชอบ
มา
เร็วๆต่อเนื่องคอฟฟี่บอกกำลังฟิน อ้าววิ่งหนี อ่ะฟี่นอนดีๆอ่านอนดีๆให้น้องแปรง
เป็นหัว พี่สิ
บีมแปรงไม่ฟินไงต้องแม่
ใช่ต้องแรงๆเดี๋ยวปล่อยปล่อยแม่ก่อนให้แม่ก่อนนี่นี่เห็นไหม
อ่ะเอามา เอา
ฟฟี่ชอบดูท่าดูท่าสังเกตท่า
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่แปลงแรงนะ
ต้องแรงๆต้องแรงๆ
อ๋อ
เขาชอบแรง
อ่า
อ่ะอ่ะ
ๆอ่าแรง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 เร็ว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 เดี๋ยวเดี๋ยวขาดตอนนั่นนั่นนั่น
อืม
แรงแรงนั่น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  อ่านั่นแหละนอนแล้วนอนแล้วนอนแล้ว
อื
นี่แบบนี้แหละอ่า
ม
เอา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 
นี่พงพงพง
โอ้ฟีนี่ชอบแปรงขน
ขนฟี่ขนยาว
เออลูก ฟี่ขนยาวมาก ลงน้ำหนักหน่อยลงน้ำหนักหน่อยอ่านั่นแหละนั่นแหละฟินแล้วฟินแล้วฟินแล้ว หลับแล้วหลับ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  ฟี่บอกเพลินดีจังเลย
แล้วก็ปิดไอ้น้ำด้วยเดี๋ยวจะเปียกเกินไป
อืม
เดี๋ยวดูขนของฟี่นะ
ฟี่ขนยาวมากตัวใหญ่ด้วย
ใช่ ฟี่แปรงไปนี่รอบที่ห้าแล้ว ขนออกมาเยอะ
ไหนดูสิ
โอ้โหดูดิ ดึงเป็นแผ่นเลยอะ
ขนดกดำ
โอ้ โห ดู มาใครต่อไป
จูเนียร์จูเนียร์จูเนียร์
จูเนียร์
เนี่ยอยู่นี่
เนี่ยมา
ปิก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 ไม่เคยแปรง
อ่าปิปิปิจะยอมไหม
ไม่ต้องแบบนี้ด้วยนะ
กะปิแม่บอกว่าไม่เคยแปลงมาโดน จับแปลงให้หมดทุกตัว
ถ้าจับเดี๋ยวก็เคย ชอบหนีไง
กะปิ กะปิแมวเปรอะแมวเปรอะ
น่ารักนะแมวเปิดตัวเนี้ย
น่ารักน่าหวาน
ตัวเล็กกระติดลิด ไหนดูซิขนกะปิเป็นไง
ก็ออกเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวซี่กะปิ
จะไปอย่างเดียวอะ
จะรีบไปไหนแปรงขนหน่อย
โอ้เยอะนะ มาจูเนียร์มั้งโอ้เป็นแผ่นเลย
เยอะทุกตัว
สุดยอด อุ้มมาแม่เนี่ย ระวังทับขาแมวนะไม่ยอมยื้อยื้อยื้อ
ขนดกขนดก มันจะมันจะ เอียน
<laughs> เนี่ยมาแฟนขน อืม เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ข้อคือรูปก่อน พ่อจะมา
นอนเลยอะนอนเลยอะ
เหมือนได้เกาขน
ลูกแมว
อืม
เหมือนเกาได้เกาเขาชอบ
แค่ดูนี่นะ
ดิมอยากแกล้งเขาดิแม่แปรงขนเลย โอ้โห เยอะเหมือนกัน เป็นแผ่นเหมือนกันครับแต่ขนเขาสีส้มเลยไม่ค่อยเห็น
เนี่ย
ใครต่อไปใครต่อไป
เนี่ยก็ยังมันอยู่เลย
เอาชาโคเลย
ชาโคเหรอ
ต้องอุ้มมา
เอาชาโค
อุ้มมานาวาชาโค ระวังเขาล่นด้วยนะ
ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัว
ไม่ยอมให้ไม่ค่อยให้องค์อุ้มหรอก
ต้องจับมับเลย เนี่ย
บีบีจับบีจับเดี๋ยวหนีเดี๋ยวหนี
มากโหเห็นขนเลยอะ ฟีนาดี้
ต้องจับต้องจับ
ฟีฟีนาดี้
ชาโคนี่ไม่มีของกินนี่ไม่ยอมหนีอย่างเดียว
ฟินนะสิ
จ้องจะวิ่งอย่างเดียวแหละดูดิ
ลองปล่อยดิ
ไปดิ เนี่ยเนี่ยดูดิดูดิ
ต้องจะไปอย่างเดียวเลย
จ้องจะจะหนีอย่างเดียว ดื้อนะเดี๋ยวไม่ให้กินแมวเลียต่อไป
จะอยากอาบน้ำ ไปละ
เรียบร้อย
ไปแล้ว เยอะเหมือนกัน นี่ประมาณนี้ที่แปรงขน อ๋อเขาเขาเขาทำอะไรกัน
วัดกัน
ใคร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 นะใคร
ซูชิกับโซจู
กาโซจู
เขาทะเลาะกันเราบีมย่าบีมย่าบีมย่าไปยุ่งกับเขาบีมย่าไปยุ่งกับเขาเดี๋ยว
ไม่เอา เดี๋ยวก็ล่นเพราะอะไรรู้ป่ะ หนักตัวหนัก
บีมบีมออกไปไกลเขาเดี๋ยวโดนลูกหลง
นี่ยังนี่ยังไม่เท่าไหร่ชี้ไม่ทำเสียง
เดี๋ยวโดนลูกหลง
หยุดตีกันหยุดตีกันหยุดตีหยุดตี
ใครเริ่มก่อนเมื่อกี้ไม่ได้ดูด้วย
เดี๋ยวเขาก็เลิก
อ้าว ไม่ใช่ซูชิซาบะ
สบายสบาย
โซจูเสียฟอร์ม
หยุด
นี่ไงสาเหตุที่ว่าตกคืออย่างนี้แหละ
ใช่เล่นกันแรง
เล่นกันแรง
เดี๋ยวแม่ต้องเอา เอา
อ๋อ
บักกีมาเจาะรูแล้วก็มัดติดแล้ว
โซจูเสียฟอร์ม
เห็นป่ะมันจะมีรูมัดอะ
อืมชิไม่เล่นพี่ชิบอกก็ไม่เล่นหรอก
เฉย
บีมระวังเขาตะปบโดนมือบีมด้วยนะเจ็บนะ ชิบอกรำคาญเมื่อไรเด็กคนนี้จะออกไปสักที <laughs> เดี๋ยวเริ่มตบแล้ว
ๆขนจะบะ
ไหมโอ้นี่ขนตะบะเหรอ เอ้ยเขากินขน
ไม่กินดม
เขากินเขากิน โอ้ดูดิ
ใช่ไหมเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยห้ามตีกัน
สุดยอดเลย เป็นก้อน
โซจูยังไม่ได้แปลง
มาจู
นี่
โซโล่นี่ไงนี่ไงนี่ไงนอนอยู่นี่พี่จู อืม วันนี้ซ่าต้องโดน
ขนแน่นโซจู โอ้ยมันดีจังเลย มันดีจังเลย
เพลินจูบอกเพลินดีจังตัวใหญ่จังเลยจูเนี่ย
ให้เลียด้วย อ้วน เนื้อแน่นกินนมเก่งไงกินนมแม่เนี่ย มีตัวแหละที่ชอบวิ่งหนีคือชาโค ซาบะก็หนี ตัวผู้ปกติมันน่าหนีนะ เพราะมันเพราะเขาจะชอบ ดูดิ
ทำอะไรอะจู
นอนให้แปลงไง
ตาเลือกแล้ว เอาทีบทีบทีบ
องค์นารายณ์
ขนสีเทาขนสีเทา
โอ้ เยอะ เยอะทุกตัว โอ้ จูแมวขี้เล่น
เหลือเหลือเหลือแมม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 
นั่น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 
ไปแปลงให้แมมหน่อย
นู่นมุมนู่น
เขา เขาบอกว่าแมวไม่ชอบให้เกาพุงจริงไหม
จริงเขาไม่ชอบให้จับพุงเขา
ไหนดูดิ
มันเป็นส่วนที่เขาห่วงที่สุด กัดแล้วกัดแล้ว หมอมแมม
แม่มาแปลงหน่อยลูก
จะพี่ว่าเราพี่จะ ดูว่าโซจูจะโกรธไหม
มอมแมมโดนจับแปลงนะครับ
แมวเด็กแมวเด็กเสียงร้อง
จูบอกอุ้ยโดนลุม โดนสองคนลุมอ้า
เล่นบอลเล่นบอล
ดูดูดู เอาไปเล่นขนตัวเองนั่นน่ะ ชาบะเคลียร์ขนตัวเองเล่น
หยุดตีกันหยุดตีกันหยุดตีกัน
ไม่ตีไม่ตีเขาไม่ตี
มันมองหน้ากันอะ
ไม่เป็นไร